ตัวนี้คืออะไรรู้ไหม 1 อาทิตย์ไปแล้วมันจะเปลี่ยนแปลง
ต้นก็เหมือนครูคนอื่นๆ ที่ชอบคิด ชอบสอน แต่ต้นคิดว่าคงจะดีกว่านี้เยอะ ถ้าความรู้ที่ต้นถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนห้องเดียว ต้นจึงบันทึกความรู้ต่างๆ ทั้งในวิชาที่ตัวเองสอน รวมทั้งเรื่องอื่นๆ ที่เป็นความรู้ แล้วถ่ายทอดลงในเว็บไซต์ trueplookpanya.com ครูแบบต้นก็เป็นครูต้นแบบได้ เพราะการให้ความรู้คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ร่วมถ่ายทอดความรู้ของคุณได้ที่ www.trueplookpanya.com